สวัสดีเจ้า วันนี้ก็ครบรอบ 1 เดือนหลังจากที่เลี้ยงไส้เดือนมา ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะแยกมูลไส้เดือนออกจากป้อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็จะสังเกตเห็นว่าจากป้อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยมีการไข่ออกมาเป็นลูกน้อยๆเยอะเลย ดังนั้นเฮาก็เลยจะต้องแยกมูลไส้เดือนค่ะ แยกแหล่งอาหารใหม่ เพื่อว่าตอนเนี้ยมันเริ่มแออัดละ เฮาก็จะเปลี่ยนแหล่งอาหารเนาะ แล้วก็จะขยายตี้อยู่หื้อมันนักขึ้น ตอนนี้ก็ทำการแยกไปได้ครึ่งกะละมังแล้วเจ้า หลังจากตี้แยกมาก็จะได้นี่ นี่เป็นส่วนของมูลไส้เดือนจะมีลักษณะร่วนซุย แล้วก็โปร่งเบานะเจ้า นี่จะเป็นแหล่งสะสมของสารอาหารของแหล่งสารอินทรีย์เยอะแยะเลย ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการเกษตรได้เลยนะเจ้า ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลย สั่งจองไว้ก่อนได้เจ้า ในส่วนของปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนะเจ้า อันนี้ก็แยกออกมาเป็นส่วนของปุ๋ยละ ส่วนของป้อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ลูกอ่อน เราก็แยกใส่ในกะละมังนี้นะเจ้า นี่แยกมาได้ส่วนหนึ่งละ แล้วก็จะเอาเป็นแหล่งอาหารเก่าหื้อมันยังอยู่อยู่ เพราะว่าจะหื้อมันยังปรับสภาพตั๋วของมันได้นะเจ้า ก่อนตี้จะไปอยู่ในแหล่งอาหารใหม่ ซึ่งทีแรกคิดว่าจะง่ายๆ แต่ก็ยากใช่เล่น เพราะว่าเวลาเฮายกมันขึ้นมาอะ ยกมันขึ้นมาจริงแล้วมันก็จะแบบมุดหายมุดหนีไปตลอดเลย เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยมันจะบ่ชอบที่ที่มีแสงแดด มันจะชอบเฉพาะที่ที่มันบ่มีแสงมืดๆเนาะ เฮายกไปแล้วเฮาก็มันจะกำมัน มันก็จะมุดหายไป มุดหายไป ทำหื้อแบบเกิดความยุ่งยากพอสมควรนะเจ้า นี่ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการแยกไส้เดือนเนาะ กับมูลไส้เดือน ซึ่งมูลไส้เดือนสามารถเอาไปตากแห้งแล้วก็พร้อมที่จะนำไปใช้ในการเกษตรได้เลย ส่วนไส้เดือนแล้วเราก็จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปนะเจ้า อันนี้ก็ถ้าตั๋วใหญ่ๆนี่ก็จะเป๋นป้อพันธุ์แม่พันธุ์ ส่วนตั๋วน้อยๆเนี่ยก็จะเป๋นลูกตั๋วอ่อนมัน นี่ อันนี้จะเป๋นตั๋วอย่างของตั๋วอ่อนมัน นี่ มันเกิด นี่ เกิดมาแล้ว แล้วเราก็จะเลี้ยงแล้วก็จะขยายต่อไปเจ้า สิ่งมีชีวิตไร้ฤทธิ์ไร้ดิน แต่ว่าประโยชน์มหาศาล ใครสนใจก็เข้ามาทักเข้ามาถามได้เจ้า ในส่วนของมูลไส้เดือนนี่ หลักๆก็จะเอาใช้ในพื้นที่แปลงเกษตรในบ้านเจ้า แต่ถ้ามีนักพอก็จะอาจแบ่งขายไปทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆเป๋นค่อยๆไปเจ้า นี่ไงไส้เดือนของเรา นี่ เราจะมาแยกกัน นี่ ไส้เดือนล้วนๆ เลยเจ้า มันก็แบบพยายามที่จะยุกยุยยุกยุยเพื่อที่จะหนีแสงแดด นี่แยกออกมาหนึ่งกำก็จะแบบเต็มมือขนาดนี้เลยค่ะ